สวัสดีค่ะ โรงเรียนโนนไฮหนองอีกุ้มวิทยายินดีต้อนรับสู่สุขาดีมีความสุข สุขาสะอาดแห้งหอม พร้อมรับฟังนโยบายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
ค่ะสำหรับโรงเรียนโนนไฮหนองอีกุ้มของพวกเรานะคะ พวกเราได้รับ การสนับสนุนจากโครงการสุขาดีมีความสุขจำนวนเงิน 10,000 บาท ซึ่งจำนวนเงิน 10,000 บาทนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย ก็คือครูกับนักเรียนเข้าห้องน้ำด้วยกัน แต่ของพวกเราจะแยกเฉพาะชายกับหญิงเท่านั้น เพราะว่า เราจะทำห้องน้ำโรงเรียนของเรานั้นให้เปรียบเสมือนห้องน้ำที่อยู่ที่บ้าน เด็ก จะสามารถเข้าห้องน้ำได้โดยไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เขามาโรงเรียนเขาก็สามารถเข้าห้องน้ำได้เหมือนกับที่เขาอยู่ที่บ้านของเขา ทุกคนอยู่ด้วยกัน ทุกคนเข้าด้วยกัน แยกเฉพาะชายหญิงเท่านั้น ไม่แบ่งแยกว่าอันนี้ห้องน้ำครู อันนี้ห้องน้ำนักเรียน เราจะไม่มีแบบนั้นแล้วนะคะสำหรับโรงเรียนโนนไฮหนองอีกุ้มของพวกเรา เราอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวแบบอบอุ่น แล้วทำให้เด็กของพวกเรามีความสุขค่ะ
การดูแลทำความสะอาดห้องน้ำของโรงเรียนโนนไฮหนองอีกุ้มวิทยา แบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลาดังนี้ โดยช่วงเช้า ก่อนการทำกิจกรรมหน้าเสาธง ได้มีนักเรียนแบ่งเวรทำความสะอาดตั้งแต่เวลา 7:40 น.ถึง 8:10 น.เพื่อให้เด็กๆได้ฝึกความรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง และช่วงที่ 2 ช่วงพักกลางวัน เราได้มีนักการภารโรงได้ช่วยดูแลความสะอาด ให้ห้องน้ำของเราสะอาดน่าใช้นอกจากนี้เรายังได้ปลูกฝังจิตสำนึกการใช้ห้องน้ำ ห้องส้วม ในที่สาธารณะให้กับเด็กๆ เพื่อเด็กๆจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืน ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ ห้องน้ำ ห้องส้วม ของโรงเรียนโนนไฮหนองอีกุ้มวิทยา จึงสะอาด กลิ่นหอม พื้นแห้ง น่าใช้ตลอดเวลา ตามนโยบายของท่านผู้อำนวยการว่า ห้องน้ำสะอาด แห้ง และหอม ขอบคุณค่ะ